สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ผมจะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับ ก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับหลังจากที่รัฐบาลประกาศห้ามจัดงานสงกรานต์นะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับตอนนี้เรา ผมจะพาไป ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยทรายก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นอบตบ้านชวนนะครับนี่ครับที่ทำการอบตบ้านชวนนะครับ เดี๋ยวไปอีกนิดนึงก็ จะถึงทางเลี้ยว ไปเขื่อนแล้วนะครับ นี่นะครับ ทางเลี้ยวเข้าไปที่เขื่อนนะครับเข้าทางหมู่บ้านหนองตะไก้นะครับ ไปที่ เขื่อนห้วยทรายนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยทราย นี่ หลวงปู่โต ทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับ นี่นะฮะ ทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยทราย อันนี้คือทางเข้า อ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับอันนี้ฮะ นี่นะครับ พวกเต็นท์พวกอะไรนะครับที่เคยทำไว้ จะทำสำหรับท่องเที่ยว ตอนสงกรานต์นะครับ ตอนนี้รัฐบาลสั่งยกเลิกนะครับเต็นท์ก็ต้องเอาลงนะครับ ของตำบลบ้านชวนนะครับ นี่ฮะ ก็จะมี ประชาชนนะครับขับรถมาเล่น น้ำเล่นอะไรก็ไม่เยอะนะครับ นี่ครับแล้วผมพาไปเดินดูนะครับ นะครับ ซุ้มที่ทำไว้นั่งครับร้านเอาอาหารอันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่ จะมีก็มีพวกเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ นี่พวกห่วงยางครับเก็บกันหมดแล้วนะครับ จะมีที่ขายของก็ไม่กี่อย่างนะครับนิดหน่อยนะฮะ สำหรับให้คนที่มาเที่ยวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำนะครับ ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับปีนี้สำหรับปีหกห้านะครับสงกรานต์ ถนนริม บนสันเขื่อนนะครับแต่ผมจะพาวิ่งไปดู ฝั่งนู้นก่อนนะครับ วันนี้ฟ้าไม่เปิดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับฟ้าไม่เปิด เลยไม่เห็น กังหันลมฝั่งนู้นนะครับ ปกติจะเห็นกังหันลมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ บนสันเขื่อนนะครับนี่ครับ อยู่บนสันเขื่อนนะครับ ข้างล่าง เป็นเขื่อนนะครับอันนี้ก็จะมีเรือหลายลำนะครับนี่เขาตกปลานะครับ ฝั่งนู้นปกติจะเห็นกังหันลมนะครับวันนี้ฟ้าไม่เปิดนะครับฟ้าปิดนิดนึง มีหมอกนะครับ เลยทำให้ไม่เห็นกังหันลมนะครับวันนี้อันนี้คือสันเขื่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับบนสันเขื่อนครับน้ำใสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับ อันนี้นะครับนี่คือ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับ นี่นะครับก็จะมี ชาวบ้านมาเล่นป่าปลายนะครับ แต่ก่อนที่ตรงนี้เป็นที่จัด สำหรับสงกรานต์นะครับ นี่นะฮะ คนจะมาตรงนี้เยอะแยะนะครับทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับตั้งแต่รัฐบาลประกาศ มีมาตรการให้ยกเลิกสงกรานต์นะครับ บริเวณบริเวณนี้ก็เลย มีแค่เด็กๆและชาวบ้านนิดหน่อยนะครับที่มาเล่นน้ำนะครับ อันนี้เป็นช่วงก่อนสงกรานต์นะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับ ปกติที่ตรงนี้ จะมีร้านขายของนะครับ เต็มเลยนะครับ แต่ปีนี้พอประกาศ ยกเลิกนะครับ ก็จะเป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับก็มี ร้านค้านิดหน่อยนะครับปะปลายนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปที่หนึ่งนะครับไป เขื่อนลำคันฉูนะครับหรือว่าอ่างเก็บน้ำลำคันฉูนะที่เขาจะเรียกว่าเขื่อนโคกพะงาดนะครับ นี่นะฮะ ถนนขวามือ ลองไปดูนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า ก่อนโควิดเขาจะเป็น สงกรานต์เขาจะไปเล่นกันทุกปีนะครับ แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดผมไม่แน่ใจว่า จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า อืม อันนี้ก็เข้ามาเขื่อนลำกันฉูแล้วนะครับ ทางเข้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะมีอะไร บ้างข้างในนะครับ นี่คือจุดคัดกรองนะครับ อันนี้เป็นวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ แล้วผมจะพามาดูบรรยากาศก่อนที่จะถึงวันสงกรานต์นะฮะ เป็นจุดคัดกรองทางเข้านะครับ ของเขื่อนลำกันฉูนะฮะ นี่ครับคือสภาพอ่างเก็บน้ำลำกันฉูนะครับ ก็จะมีเด็กมาเล่นน้ำนะครับ นี่นะครับ ภาพของน้ำนะฮะ ครับก็จะมีร้านค้านะครับ ร้านค้ามา ขายของปกติของเขานะครับ อันนี้ เขาจะขายประจำนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเทศกาลนะครับ นี่ครับ ก็จะมีประชาชน มาเล่นน้ำมาเที่ยวกันนะครับ อันนี้นะฮะ นี่ครับ สภาพก่อนสงกรานต์นะครับ อันนี้เป็นวันที่ วันที่ เก้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก่อนสงกรานต์ครับ ผมพามาดูบรรยากาศก่อนสงกรานต์นะครับ เขามีการเตรียมงานกันยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับ นี่ครับ ก็จะมี นี่ครับ ร้านค้าขาย อาหาร อยู่ริมเขื่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีขายของหลายอย่างนะ มีให้เลือกนะครับปลาเผาส้มตำ ถ้าหิวก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ปีนี้ก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับ ถึง มาตรการของรัฐบาลจะห้ามเล่นสงกรานต์นะฮะ นี่นะครับ จะมีห่วงยางมีอะไรเล่นเหมือนเดิมนะ นะครับ ร้านค้านะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงวันสงกรานต์นะครับ วันที่เก้าเองนะครับ แต่ก็ของก็เตรียมขายเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับผม